วิชาพาดบันได ตรีโกณมิติแม่งคือเรื่องบันได กูจะบอกให้ sin cos tan แม่งคือไม้บรรทัดวิเศษ ที่ทำให้มึงวัดระยะทางของสิ่งที่มึงไม่มีปัญญาไปวัดเองได้ เช่น ความสูงตึก ความกว้างแม่น้ำ หรือระยะทางไปถึงดวงจันทร์ แม่งคืออะไรวะ พูดง่ายๆนะ sin cos tan ไม่ใช่สูตร แต่มันคือชื่อเรียกอัตราส่วนของด้านในสามเหลี่ยมมุมฉาก เรื่องทั้งหมดแม่งเริ่มจากไอ้นี้ สามเหลี่ยมมุมฉาก นักคณิตศาสตร์แม่งว่างจัด เขาไปค้นพบความลับอย่างหนึ่งว่า ไม่ว่าสามเหลี่ยมมุมฉากมึงจะใหญ่แค่ไหน ถ้ามุมเซตาแม่งเท่ากัน อัตราส่วนของด้านแม่งจะเท่ากันเป๊ะๆเสมอ เช่น ถ้ามุมหนึ่ง 30 องศา ด้านข้าม opposite จะยาวเป็นครึ่งหนึ่งของด้านฉาก hypotenuse เสมอ ไม่ว่าสามเหลี่ยมมึงจะเล็กเท่ามดหรือใหญ่เท่าจักรวาล และแม่งก็เลยตั้งชื่อเรียกไออัตราส่วนพวกนี้ไว้โกโก้ แค่นั้นเอง sin คือชื่อเรียกอัตราส่วนของข้ามส่วนฉาก cos คือชื่อเรียกอัตราส่วนของชิดส่วนฉาก tan คือชื่อเรียกอัตราส่วนของข้ามส่วนชิด ที่มึงท่องข้ามฉาก ชิดฉาก ข้ามชิด แม่งคือการจำว่า sin คือข้ามส่วนฉาก cos คือชิดส่วนฉาก tan คือข้ามส่วนชิด แค่นั้นเลย มึงนึกภาพตามนะ 1. มึงมีกำแพง นี่คือความสูงที่มึงอยากรู้ 2. มึงมีพื้นดิน นี่คือระยะห่างที่มึงยืน 3. มึงมีบันได นี่คือด้านยาวๆที่มึงใช้พาด ตรีโกณมิติแม่งคือความจริงง่ายๆที่ว่า ความชันของบันได ความสูงที่มันพาดถึง และระยะห่างที่ตีนบันไดอยู่ แม่งสัมพันธ์กันหมด คิดแบบไม่ต้องใช้สูตร คิดตามนะ มึงมีบันไดยาวเท่าเดิม ถ้ามึงวางตีนบันไดชิดกำแพง ระยะห่างน้อย บันไดแม่งก็จะชันมาก มุมเยอะ และพาดได้สูงมากถูกปะ ถ้ามึงดึงตีนบันไดห่างกำแพง ระยะห่างเยอะ บันไดแม่งก็จะลาดมาก มุมน้อย และพาดได้เตี้ยลงถูกไหม นี่ไงสัตว์ มึงเพิ่งเข้าใจตรีโกณมิติ มันคือวิชาที่บอกว่า ถ้ากูรู้แค่สองอย่าง กูจะหาอย่างที่สามได้เสมอ ตัวอย่าง วิศวกรแม่งรู้ว่า กูต้องพาดบันไดให้ถึงหน้าต่างสูง 10 เมตร รู้ความสูง และกูมีที่วางตีนบันไดห่าง 5 เมตร รู้ระยะห่าง ตรีโกณมิติจะบอกมันทันทีว่า มึงต้องใช้บันไดยาว 11.2 เมตร และต้องวางให้ชัน 63 องศา โดยที่แม่งไม่ต้องไปลองผิดลองถูก แล้วไอ้ sin cos tan แม่งคือเหี้ยอะไร ไอ้ sin cos tan ที่มึงเกลียด แม่งคือโพย หรือเครื่องคิดเลข นักคณิตศาสตร์แม่งว่างจัด เขาเลยคำนวณมาให้มึงหมดแล้วว่า ถ้ามุมชัน 30 องศา ความสูงจะเป็นครึ่งหนึ่งของความยาวบันไดเสมอ นี่คือไซน์ ถ้ามุมชัน 45 องศา ความสูงจะเท่ากับระยะห่างเสมอ นี่คือ tan มึงไม่ต้องไปวัดเอง มึงแค่เปิดโพยหรือกดเครื่องคิดเลขว่ามุมเท่านี้มันสร้างอัตราส่วนเท่าไหร่ สรุปสั้นๆ คือตรีโกณมิติคือตัวแปลงที่เปลี่ยนมุมความชันให้กลายเป็นความยาวเป็นเมตร แค่นั้นเลยสัตว์